พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Digimon Story Time Stranger นี่คือเกมจาก Digimon ภาคใหม่ล่าสุดที่เพิ่งวางขายแบบสดๆ ซิงๆ เลยครับ ทั้งใน PC แล้วก็คอนโซล ส่วนการเล่นในภาคนี้จะเล่นตามเนื้อเรื่องเป็นหลักเดินตาม quest ได้เลยนะครับ แผนที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากและก็ไม่ได้เป็น Open World ด้วย ส่วนการต่อสู้จะมาในลักษณะ Turn Based เลยครับ ที่ผมชอบเลยคือมันมี auto ด้วยนะ ถ้าเกิดใครขี้เกียจเล่นเอง อยากจะฟาร์มจับดิจิมอนรัวๆอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ ส่วนการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งคือเราสามารถกดปุ่ม R2 เพื่อสั่งให้ดิจิมอนเราโจมตีได้เลยนะครับศัตรูก็จะตุยไปเลยแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอศัตรูที่เก่งหน่อยเราอาจจะฟาดทีเดียวไม่ตายนะครับก็จะตัดฉากเข้ามาต่อสู้แบบนี้นี่แหละครับผมหรือไม่ก็ศัตรูอาจจะมี 2 ตัว 3 ตัวครับก็จะมีการตัดฉากเข้าต่อสู้เหมือนกัน ส่วนการจับดิจิมอนในภาคนี้ก็แค่เราสู้กับตัวนั้นไปเรื่อยๆครับจนข้อมูลเต็มก็สามารถที่จะเรียกมันมาใช้งานได้ ส่วนการวิวัฒนาการในเกมนี้จะขึ้นอยู่กับ status เป็นหลักนะครับถ้า status ถึงจะเปลี่ยนได้นะครับและถ้าเกิดไม่พอใจเราสามารถที่จะคืนร่างวิวัฒนาการได้ด้วยนะครับและนอกจากนี้ยังมีเกมการ์ดให้เราเล่นฆ่าเวลาอีกด้วยนะครับใครที่เป็นสายสะสมการ์ดแล้วก็สะสมในเกมนี้ก็ได้นะครับส่วนเนื้อเรื่องผมจะไม่ spoil มากครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไป live stream นะครับ รอติดตามได้เลย แต่ว่าจะเล่าให้ฟังสั้นๆกันแล้วกันว่าภาคนี้โลกดิจิตอลกับโลกแห่งความจริงข้อมูลมันทับซ้อนกันครับทำให้มีดิจิมอนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเข้ามาบุกรุกในโลกของเราได้ด้วยครับ โดยเราจะได้รับบทเป็น agent ที่คอยมากอบกู้สถานการณ์นี้นะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้เลยว่าจะเป็นตัวละครชายหรือว่าหญิง ซึ่งผมชอบตัวละครหญิงมากนะครับในเกมนี้มีสาวๆสวยๆเพียบเลยละและนี่คือแค่คร่าวๆเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจแล้วก็ตอนนี้เขามี demo ให้ลองดาวน์โหลดมาเล่นดูก่อนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าติดใจก็สามารถซื้อเกมไปเล่นกันต่อได้เลยครับ ราคาก็แล้วแต่แพลตฟอร์มนะครับ ถ้าใน Steam เนี่ยประมาณ 1,780 บาทครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศการเล่นของจริงให้ดูเลยกันละกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงต้นเกมนะครับ ระบบอาจจะยังไม่เปิดเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็นอกจากการต่อสู้แล้วยังมีการเดินสำรวจต่างๆด้วยนะครับผมนี่ไงเจอของแล้วก็สำรวจได้เลยนะครับ หรือเราจะใช้คำสั่งสแกนก็ได้นะครับ เวลาเราสแกนคือกด L2 นะครับ พูดถึงจอยเครื่อง play นะครับเขาจะมีบอกอยู่เลยว่ามีดิจิมอนตรงไหนมีของอยู่ไหนอะไรเงี้ยนะครับโอเค อ่ะ ก็เดี๋ยววิ่งได้เลยนะครับ กดที่ L3 ลงไปได้นะฮะ แล้วก็บางอันเนี่ยเราสามารถส่งดิจิมอนไปโจมตีแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ในการกดปุ่ม R2 นั่นเองนะครับผม โอเค ห้องนี้อย่างกว้างเลยครับ อันนี้ล่ะ อันนี้สำรวจได้เลยครับ ตรงนี้มีอีกหนึ่งกล่อง แล้วก็ตรงนี้เป็นทางไปต่อนะครับ นี่ไง เป็นรอยต่อระหว่าง map หน้าตาจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับสำหรับดิจิมอนที่เราเจอตามรายทางครับ เราสามารถกด R2 ได้เลยนะครับดิจิมอนเราก็จะเข้าไปโจมตีก่อนเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเขามีศัตรูอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเกิดการต่อสู้ขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวอะไรแล้วเนี่ยก็จะชนะการต่อสู้ไปเลยนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดเราโจมตีแล้วศัตรูไม่ตายทันทีก็จะตัดฉากเข้าสู่การต่อสู้เหมือนเดิมนั่นเองครับและเรายังสามารถสั่งให้ดิจิมอนเราโจมตีสิ่งกีดขวางต่างๆได้ด้วยนะครับ บางทีก็ได้รับไอเทมกลับมาด้วยนะ แล้วผมจะบอกว่ามันจะมี quest ที่เราจำเป็นต้องใช้ดิจิมอนให้ตรงสายในการโจมตีด้วยนะครับ ซึ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่อันเนี้ยจะเป็น quest แรกเลยครับ เขาจะให้เอา monster หรือดิจิมอนที่เป็นธาตุไฟฟ้าโจมตี ถ้าเกิดใครไม่มีก็เอาเบตามอนมาได้นะครับ คือผมจะบอกว่าแถวนี้มันมีให้จับนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลครับ โอเค ผมเอาเข้าทีมเรียบร้อยแล้วครับ ลองกดโจมตีดูเห็นไหมquest ก็จะผ่านต่อไปได้เลยครับ ส่วนการต่อสู้นะครับให้ดูด้านซ้ายล่างก่อนนะครับมันมีหลายปุ่มมากเลยครับอย่างเช่นกดปุ่ม L2 เพื่อที่จะทำการส่องดูครับว่า monster เนี้ยแพ้ทางอะไรบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีบอกนะครับเนื่องจากว่าเรายังไม่เคยใช้ธาตุต่างๆใส่มันนั่นเองครับถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลแล้วมันจะมีบอกเลยไงว่าตัวนี้แพ้อะไรบ้างนั่นเองครับยกตัวอย่างดิจิมอนของเราก็ได้นะครับกดสามเหลี่ยมขึ้นมาดูได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้จะแพ้ไฟนะครับและอันนี้น่าจะเป็นพิษละมั้งส่วนป้องกันก็คือป้องกันธาตุลมกับธาตุแสงนั่นเองครับซึ่งการแพ้ทางชนะทางเนี่ยมันมี2ขั้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าขึ้น O แบบนี้2วงก็คือแพ้แบบ2เท่าเลยถ้าเป็น O วงเดียวก็คือจะ 1.5 เท่าถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็คือโดนเบาลง 0.5 เท่าแต่ถ้าเกิดเป็นตัวกากบาทแบบนี้คือไม่โดน damage เลยครับและถ้าเกิดดิจิมอนเราชนะทางศัตรูด้วยจะกลายเป็นคูณ3หรือ 300% เลยทีเดียวเชียวครับทีนี้เรามาดูด้านซ้ายล่างต่อนะครับถ้าเกิดเรากดปุ่มการ์ดหรือว่าเรากดตัวบนก็ได้นะครับในจอยของเราอ่ะมันจะเป็นการป้องกันเนาะด้านซ้ายก็คือการใช้ item นะครับด้านขวาก็คือการใช้ skill นะครับแล้วก็ตรงนี้เอาไว้เปลี่ยนดิจิมอนแต่ว่าช่วงแรกที่เรามาเล่นเนี่ยยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับและมีการปล่อย bot หรือว่า auto ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้คือการเร่งความเร็วในการต่อสู้นะครับซึ่งเราสามารถเร่งได้ความเร็วถึง5เท่าเลยทีเดียวเชียวนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันผมจะปรับเอาไว้ที่3เท่ากันละกันนะครับเดี๋ยวเล่นไปอีกสักพักหนึ่งจะมีปุ่มหนึ่งเด้งขึ้นมาคือ XR นะครับก็กดปุ่ม R2 ได้เลยครับมันจะเป็นเหมือนกับ buff ให้กับพวกเรานั่นเองนะครับผมทำให้พวกเราเก่งขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียวครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะใช้ skill ใส่เมทัลเกรมอนดูนะครับผมคิดว่ามันน่าจะแพ้ธาตุแสงครับเดี๋ยวลองใช้ดูเลยครับไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่านะครับมา โอเคไม่เข้าครับมันขึ้น resist เลยครับผมส่วนอันนี้เป็นโอมนิมอนเนี่ยอันนี้เป็น NPC บังคับไม่ได้นะครับผม อุ้ย เราโดนอย่างแรงเลยครับแต่ว่าโอมนิมอนไม่เป็นไรนะครับส่วนอันนี้เขาแนะนำว่าให้เราใช้ item นั่นเองครับอ่ะก็กดใช้ item ได้เลยนะครับช่วงแรกก็จะมี HP กับ SP เนาะเติมเลือดกันเล็กน้อย เลือดกลับมา500กว่าแล้วครับแล้วก็ใช้ skill ต่อเนื่องเลยครับลองใช้ Air Shot หรือว่าธาตุลมใส่ดูนะครับเข้าไหม ไม่เข้าเลยสักอย่างเดียว <laughs> ก็ต้องปล่อยเป็นหน้าที่ของโอมนิมอนจัดการอย่างเดียวแล้วนะครับจังหวะนี้ เอื้อโดนไปอีก200ไหวไหมเนี่ยลองกดป้องกันไหมกดป้องกันดีกว่าครับไปป้องกัน มาโอ้โหยิงเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับผมเป็นไงอย่างเท่ครับเมื่อไหร่จะได้ตัวนี้ก็ไม่รู้ ส่วนใครที่อยากให้เพิ่มเลเวลไวๆใช้คำสั่ง load enhancement ได้นะครับผมเราสามารถเอาดิจิมอนที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยแหละครับมาเป็นเหยื่อบูชายัญเพื่อที่จะทำให้เลเวลสูงขึ้นไวขึ้น ส่วนการฟื้นเลือดเนี่ยท่านผู้ชมยืนอยู่เฉยๆก็ได้นะครับมันจะมีแจ้งเตือนอยู่ด้านขวาเห็นไหมว่ารอ6วินะเดี๋ยวเลือดก็จะเต็มพอเลือดเต็มเสร็จปั๊บเขาก็จะแจ้งเตือนอีกทีและเท่านั้นไม่พอนะครับ monster ที่อยู่ไกลๆอ่ะก็จะเกิดใหม่ด้วยนะครับถ้าเกิดเราอยากจับตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ในการฟาร์มได้เลยครับเดี๋ยวนี้ขออธิบายเรื่องของการจับพวกดิจิมอนกันละกันนะครับว่าเกมนี้เขาทำได้อย่างไรบ้างวิธีการจับเกมนี้ค่อนข้างง่ายเลยครับแค่เราจัดการศัตรูให้ได้ครับมันจะมีการแจ้งเตือนอยู่ด้านขวาเลยว่าตอนนี้เราเก็บข้อมูลได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วหลังจากนั้นให้เรากดปุ่มล่างได้เลยนะครับผมถ้าเกิดกดปุ่มล่างเสร็จปั๊บเราจะเห็นว่าเอ้ย2ตัวเนี้ยมันขึ้น max แล้วก็สามารถที่จะเรียกมาใช้งานได้เลยนะครับจริงๆแค่100ก็เรียกมาใช้ได้แล้วแหละแต่ว่าจะสู้พวก200หรือว่า max ไม่ได้นะครับก็ลองกดมาใช้งานดูเลยก็ได้นะครับแล้วเขาก็จะมีแอนิเมชันให้เราดูเล็กน้อยนะครับผมถ้าจะข้ามก็กดที่หน้าจออีกรอบนึงมันก็ข้ามได้ครับหรือว่ากดปุ่ม X ที่จอยก็ได้นะครับซึ่งตัวละครที่เราจะได้อะมันจะได้ตัวที่เราเรียกแน่นอนนะครับไม่มีทางเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้พอเราได้ดิจิมอนใหม่มาแล้วก็ใช้คำสั่ง Set Up เพื่อที่จะทำการจัดทีมได้เลยครับ3ตัวแรกนี่จะเป็นตัวที่ต่อสู้นะครับส่วนตัวที่4 5 6 ก็จะเป็นตัวที่ Reserve หรือว่ายังไม่ลงมาต่อสู้ทันทีครับเราสามารถสลับสับเปลี่ยนลงไปแทนตัวที่อยู่ด้านซ้าย3ตัวได้นะครับส่วนการวิวัฒนาการนะครับท่านผู้ชมต้องเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าจะเจอหน้าจอตรงนี้นี่แหละครับผมแล้วก็เปิดเมนู Digivice ขึ้นมาได้เลยนะครับผมมันจะมีคำสั่ง Digivolution โผล่ขึ้นมาแล้วตัวที่สามารถ Evolution ได้แล้วนะครับจะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองวิวัฒนาการกันดูนะครับจะเห็นว่าเราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะเป็นตัวไหนถ้าเกิดว่าเงื่อนไขมากเพียงพออย่างเช่นอันนี้เราเห็นแล้วว่าเป็นอากูมอนนะครับผมก็คือ agent หรือว่าตัวละครหลักเราต้องเลเวล1ขึ้นไปและส่วนตัวต่อมาต้องมีพลังโจมตีถึง280ถึงจะแปลงร่างได้นะครับส่วนตัวนี้เหรอพลังโจมตี270แล้วก็ความเร็ว170นะครับก็เรียกได้ว่าโอเคเลยเนาะเขามีบอกไว้ให้อย่างชัดเจนเลยครับว่าต้องเก็บ status เท่าไหร่ถึงจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรงั้นเราก็เปลี่ยนเป็นอากูมอนกันเลยกันละกันเนาะและแอนิเมชันตรงนี้นานมากเลยครับนี่ขณะผมเร่งความเร็ววิดีโอนะยังรู้สึกว่านานเลยอะใครอยากจะข้ามก็กดข้ามไปเองแล้วกัน พอเราแปลงร่างมาแล้วก็จะกลับคืนสู่เลเวล1ครับเราสามารถดู spoil ล่วงหน้าได้ด้วยนะว่าจะต้องเก็บ status เท่าไหร่นะครับถึงจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรได้บ้างนะครับส่วนการวิวัฒนาการขั้นถัดไปจะอยู่ที่ agent rank ของเราด้วยนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพูดในภายหลังอีกทีส่วนอีกวิธีที่จะเพิ่ม status ได้นะครับเปิด Digivice ขึ้นมาแล้วก็เลือก item หรือว่ารูปกระเป๋าได้เลยนะครับผมแล้วก็กดขวาหนึ่งครั้งครับเราก็จะเจอ item ที่สามารถเพิ่ม status ให้กับดิจิมอนเราได้เลยโดยตรงนะครับมันจะเพิ่มแบบถาวรเลยนะอ่านดูที่ item ก็ได้เขามีบอกอยู่ใช่ไหมเช่นอันนี้เพิ่ม HP เพิ่ม SP อะไรเงี้ยเป็นต้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงเนี่ยมันจะบวกแค่ตามระยะเวลานะครับอย่างเช่นอันนี้ก็คือบวกแค่3 turn เท่านั้น ส่วน status ของดิจิมอนนะครับก็จะมี Attack ที่เป็นการโจมตีกายภาพนั่นเองครับ Defense ก็คือเอาไว้ป้องกันการโจมตีกายภาพเนาะ Int ก็จะเป็น Magic Damage หรือว่าโจมตีเวทมนต์นะครับ SPI น่าจะมาจาก Spirit เนาะอันนี้ก็คือพลังป้องกันด้านเวทมนต์นั่นเองครับและยังสามารถได้รับผล heal ที่แรงขึ้นด้วยนะครับส่วน SPD หรือว่า Speed อันนี้ก็คือใครจะออกก่อนออกหลังก็ขึ้นอยู่กับค่า Speed เนาะส่วน Crit Rate ก็คืออัตรา Critical นั่นเองครับถ้าเกิดว่าติด crit ขึ้นมาความแรงจะเพิ่มขึ้นจากปกติ 1.3 เท่าครับ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของเหล่าดิจิมอนนั่นก็คือเรื่องของนิสัยนั่นเองครับท่านผู้ชมดูด้านขวาตรงนี้ก็ได้ มันจะมี personality อยู่ใช่ไหมครับนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้รายละเอียดนะครับ แล้วก็กดสามเหลี่ยมก็ได้เนาะแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะเปิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานั่นเองครับ นิสัยของดิจิมอนเนี่ยจะส่งผลเรื่องของ status ที่ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เขาอยู่หมายเลข 8 หรือว่า Darling นะครับ ก็จะทำให้ได้รับ Attack กับ Defense มากขึ้นเวลาที่มีการ level up นั่นเองนะครับ และนิสัยของดิจิมอนเนี่ยมันจะมี 4 สายด้วยกันนะครับ ตามรูปเลยนะ ถ้าเป็นหัวใจแบบนี้นะครับ ก็คือ Philanthropy หรือว่าใจดีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาเรียกว่าใจดีก็แล้วกันน้องง่ายดีนะครับ ส่วนที่เป็นพระอาทิตย์ Valor หรือว่าความกล้าหาญนะครับ ส่วนที่เป็นแว่นอันนี้ Wisdom หรือว่าปัญญาเนาะ ส่วนอีกอันนึงที่เป็นรูปมือจับกันก็คือมิตรภาพนั่นเองนะครับ และในคู่มือของเกมเขามีบอกด้วยนะครับว่าเรามีอุปนิสัยอย่างไรมันเหมาะกับสายไหนนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็น Valor ก็คือจะเน้นพวกสาย Attack ใช่ไหม Amicability อันนี้ก็จะเหมาะกับพวกด้านสนับสนุนนะครับแล้วก็ Philanthropy อันนี้จะเหมาะกับสาย heal นะครับและ Wisdom นี่ก็จะเหมาะกับสายเวทมนต์นั่นเองครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนนิสัยก็ให้คุยกับดิจิมอนได้เลย ถ้าเกิดว่ามันขึ้นจุดๆๆแบบนี้นะครับไม่สามารถคุยได้รัวๆนะต้องรอสัญลักษณ์ขึ้นก่อน หรือไม่บางทีดิจิมอนมันก็ส่ง message มาหาเราเลยครับว่าอยากคุยด้วยครับ ให้เรากดปุ่มขวาครับ จะเป็นการเปิดตัวมือถือขึ้นมาครับ แล้วเราก็สามารถพูดคุยแล้วก็ตอบคำถามตามที่เราต้องการได้เลยครับ ส่วนการเปลี่ยนนิสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือการนำมันไปฝึกในดิจิฟาร์มนะครับ ซึ่งเดี๋ยวหัวข้อนี้ผมพูดอีกทีหนึ่งกันละกันเนาะแต่ก่อนจะคุยกับดิจิมอนผมแนะนำว่าให้เราดูสถานะนิสัยก่อนนะครับผมว่าอันนี้โอเคหรือยังนะครับ อย่างเช่นไอตัวนี้ของผมเนี่ยอยู่ที่เบอร์ 10 นะครับ จะเพิ่ม INT กับ HP เป็นหลักใช่ป่ะ แต่ว่าผมไม่อยากได้ ผมอยากได้เบอร์ 11 ก็คือ INT กับ Speed นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูที่ช่องนะครับจะเห็นว่าถ้าเราต้องการจะให้เลข 10 ขยับเป็นเลข 11 เนี่ยเราต้องเลือกตอบคำถามให้มาด้าน wisdom นะครับหรือว่าที่เป็นรูปแว่นนี่แหละ หรือไม่ก็ต้องให้ลงมาด้านล่างหรือว่า companionship companionship ก็คือจะเป็นรูปมือจับกันใช่ไหมเมื่อเราตัดสินใจได้แล้วก็คุยได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องมาวัดดวงกันว่าเราจะสามารถเลือกได้หรือเปล่า นี่ไงเลือกไม่ได้ครับ คือในบางครั้งเนี่ยมันจะขึ้นมา 4 คำตอบเลยครับ ให้เราสามารถเลือกได้ ในกรณีเลือกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถเช็คตัวสถานะอีกทีหนึ่งได้นะครับ ก็ถ้าเกิดผมตอบข้อแรกเนี่ยนิสัยของน้องเขาจากเลข 10 เนี่ยจะมีโอกาสขยับมาด้านขวา เพราะว่าผมตอบหัวใจใช่ไหมล่ะ มันจะขยับมาด้านขวานะครับ ก็จะมีโอกาสกลายเป็น 13 14 15 16 อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ผมจะเลือกตอบข้อล่างนะครับ ก็คือจะไม่เปลี่ยนนิสัย เพราะเมื่อกี้เราดูมาเรียบร้อยแล้วว่า เราต้องการนิสัยหมายเลข 11 ก็ต้องตอบที่มันเป็น wisdom หรือว่า รูปแว่นใช่ไหมครับ ถ้านิสัยเปลี่ยนเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาที่เบอร์ 9 หรืออาจจะเปลี่ยนไปเบอร์ 11 12 หรือไม่เปลี่ยนเลยก็ได้นะครับ อันนี้คือมันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาอยู่ตรงเบอร์ 9 ได้แล้วเนี่ย ก็อาจจะตอบ wisdom เหมือนเดิมก็ได้นะครับ เพื่อให้มันสุ่มใหม่ หรือไม่ก็ตอบที่เป็น friendly ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราตอบ friendly เนี่ยไอตัว companionship มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะนั้นมีโอกาสที่เลข 9 เนี่ยจะขยับมาที่เลข 11 นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะขยับไปด้านขวา เราต้องตอบหัวใจนะนี่ไงต้องอ่านตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามาด้านขวาคือตอบหัวใจเนาะ ส่วน affection เนี่ยก็ตอบ Valor หรือว่าที่เป็นรูปพระอาทิตย์นั่นเองครับ ทีนี้พอผมเล่นไปอีกสักพักหนึ่งครับน้องเขาอยากคุยกับเราอีกรอบหนึ่งครับลองคุยดูเลยกันละกันอ้าวคราวนี้มันขึ้นมาเป็นมือจับกันใช่ไหมครับก็ถ้าเกิดผมตอบเรื่องของมือจับกันหรือว่า companionship เนี่ยก็จะมีโอกาสลงมาที่เบอร์ 12 นะครับเดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับตอนนี้นิสัยน้องเขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็มี personality skill หรือว่า passive skill เด้งขึ้นมาด้วยครับซึ่งผมอ่านแล้วผมไม่ค่อยชอบอ่ะผมชอบ skill แรกมากกว่าแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะแทนที่หรือว่าไม่แทนที่ครับคราวนี้ก็เปิดหน้าต่างของ Digimon เช็คดูอีกทีครับว่าลงมาหรือยังลงมาแล้วเห็นไหมครับก็คือลงมาด้านล่างเมื่อกี้เบอร์ 10 ลงมา 12 แล้วนะครับคราวหน้าผมจะต้องตอบที่เป็น Wisdom หรือว่าแว่นเพื่อที่จะให้มาเบอร์ 11 ตามที่เราต้องการนั่นเองครับทีนี้พอเวลาผ่านไปผมก็คุยกับเขาอีกรอบหนึ่งครับปรากฏว่าโชคดีครับมี Wisdom ขึ้นมาให้เลือกพอดีครับผมก็เลยลองตอบดูปรากฏว่าในที่สุดนิสัยก็เป็นเลข 11 เรียบร้อยแล้วนะครับได้ทั้ง in แล้วก็ speed ตามที่ผมต้องการเลย และถ้าเกิดท่านผู้ชมเจอแสงแบบนี้ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับลองกดสำรวจดูนะเราจะสามารถเปิดไปอีกประตูมิติหนึ่งได้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับระบบแรกๆที่จะเปิดเลยก็คือเดินมาเลี้ยวซ้ายคุยกับคนนี้ครับคนนี้จะทำได้2หน้าที่นะครับอันแรกเลยก็คือการออกแบบดิจิฟาร์มของเราครับเข้ามาแล้วมันจะมีทั้งหมด 4 เมนูด้วยกันนะครับเมนูแรกเลยคือเอาดิจิมอนมาไว้ที่นี่นะครับซึ่งการที่เราเอาดิจิมอนมาไว้ที่เนี่ยจะไม่ได้ EXP แล้วนะครับแต่มันจะสามารถหาของมาให้เราได้แบบสุ่มๆนะครับพอเราวางดิจิมอนไปแล้วเนี่ยมันจะมีเมนูอันแรกสุดงอกขึ้นมานะครับผมในนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ 2 อย่าง อย่างแรกเลยก็คือการ trade หรือว่าเอาดิจิมอนไปฝึกนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีไอเทมพวกนี้สามารถที่จะเปลี่ยนนิสัยได้เลย แต่ว่าต้องใช้เวลา 30 นาทีนะครับแล้วก็อีกอันนึงเลยคือการให้อาหารนะครับถ้าให้อาหารเนี่ยมันก็จะสนิทกับเรามากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเมนูที่ 2 ก็คือการวางพื้นนั่นเองนะครับผมซึ่งมันสามารถวางได้หลากหลายครับแล้วแต่เราเลยจะวางอะไรครับอย่างเช่นตรงนี้แผ่นดินเยอะไปหน่อยผมอาจจะเอาน้ำทะเลมาปิดไว้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราจะดีไซน์เลยส่วนเมนูที่ 3 คือการวางสิ่งของนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาจะมีสิ่งของมาให้อยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งของมันได้นะครับเปลี่ยนขนาดมันได้ด้วยนะครับส่วนเมนูที่4นะครับคือ edit mode นะครับเอาไว้ใช้ในการย้ายของที่เราเคยวางไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองครับส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผู้หญิงคนนี้ทำได้เลยคือการเปิด dungeon เอาไว้ฟาร์มหาพวก EXP เงินแล้วก็วัสดุวัตถุดิบต่างๆนะครับแต่ว่าเราจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ239 บาท ต่อให้ท่านผู้ชมซื้อแพ็คที่แพงที่สุดของเกมนี้ก็ไม่มีการลง dungeon แบบนี้ให้นะครับต้องมาซื้อแยกต่างหากก็แปลว่าใครที่อยากเวลไวๆฟาร์มเงินไวๆแล้วก็ซื้อไว้ก็ดีครับ239 บาทเนาะแล้วก็จะมีคนที่อยู่ข้างๆกันนะครับลองคุยกับเขาดูครับแล้วเลือกข้อ2ครับบางทีเราได้รับไอเทมมาจากที่เกมแจกเอยหรืออะไรเอยนั่นแหละก็มารับรางวัลได้ที่นี่ทีนี้หันกลับมาด้านหลังนะครับยังมี NPC คนหนึ่งนะครับคนนี้เขาจะขายของหลายอย่างให้กับเราเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกยาต่างๆเนาะเติม HP เติม SP นะครับแล้วก็พวกแก้ไขอาการผิดปกติต่างๆนะครับยาชุบชีวิตไอเทมที่ติดตั้งและเพิ่มสถานะให้กับดิจิมอนของเราแบบตายตัวนะครับแล้วก็จะมีพวกอาหารที่เราให้ในดิจิฟาร์มนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีพวก costume ต่างๆนะครับซึ่งมันมีของเกมอื่นอยู่ด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยากจะใส่ก็ลองดูกันละกันครับอย่างเช่น Tekken 8 ของลิลี่ลิลี่นี่เป็นตัวละครผู้หญิงอะเนาะแพ็กแมนก็มีไทโกะโนะซัตสึจินก็มีนะครับก็เรียกได้ว่ามีค่อนข้างเยอะเลย แล้วเลื่อนมาล่างๆสุดเลยนะครับก็จะมีแผ่น disc ที่เอาไปใช้ในการติดตั้งเพื่อให้ตัวละครของเราเรียนรู้ skill ใหม่ได้ด้วยนั่นเองครับส่วนพวกอุปกรณ์เนี่ยเราก็เปิดตัว Digivice ขึ้นมานะครับใช้คำสั่ง Set Up นะครับผมแล้วก็ไปเลือกดิจิมอนก่อนนะด้านขวาล่างเขามีบอกอยู่แล้วใช่ไหมครับว่ากดสามเหลี่ยมเนี่ยเอาไว้ใช้ในการติดตั้งพวก skill ต่างๆแล้วก็ไอเทมที่เพิ่มสถานะให้กับตัวละครของเราด้วยแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าดิจิมอนที่เราจับมาเนี่ยเราสามารถถอด skill ติดตั้งได้ด้วยนะครับเผื่อตัวนี้เราไม่ใช้แล้วแน่ๆอะไรเงี้ยก็ถอดไปติดตั้งให้กับตัวอื่นได้เลยแบบทันทีครับส่วน costume เนี่ยเราต้องเปิด Digivice ขึ้นมาแล้วกดซ้าย1ครั้งนะครับจะเป็นรูปคนเห็นไหมนั่นแหละเรากดปุ่ม X เข้าไปมันจะมีหลายอย่างเลยครับอย่างเช่น costume นอกจากชุดหลักที่เราใช้แล้วเนี่ยก็จะมีชุดนี้ที่เขาแจกมาฟรีๆด้วยนะครับผมส่วนชุดอื่นๆก็ไปซื้อเอาได้เนาะและในนี้ยังมี Agent Skill ด้วยนะครับเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดพวกความสามารถเสริมต่างๆนะครับมันจะแบ่งเป็น 5 หมวดด้วยกันนะครับผมถ้าเป็นหมวดแรกสุดเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการใช้ skill ของ Agent ไม่รู้ว่าจำกันได้หรือเปล่าตอนที่พลังงานของเราเต็มเราสามารถใช้ Cross Art ได้ใช่ไหมครับมันก็คือได้มาจากการที่เราเรียนรู้ Agent Skill นี่แหละครับถ้าอยากได้ท่าใหม่ๆก็คืออัปเกรดพวกนี้ครับที่เป็นรูปกากบาทแล้วก็มีกลมๆล้อมอยู่พวกนี้จะเป็นท่าใหม่ๆหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ย้อนกลับไปหน้าจอเมนูก่อนหน้านี้นะครับมันจะมี Cross Art อยู่เห็นไหมนั่นแหละเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะติดตั้ง Cross Art แบบใดนั่นเองครับถ้าเบื้องต้นที่เรามีเลยก็คืออันนี้ใช่ไหมบวก status 50% เป็นเวลา2 turn นะครับส่วนอีกอันนึงที่ผมเรียนมาแล้วก็คือจะทำการเติมเลือดให้นะครับและยังทำให้เราไม่ติดสถานะผิดปกติและก็ไม่สามารถโดนลดค่า status ได้ด้วยในระยะเวลาหนึ่งแต่เขาไม่ได้บอกนะว่ามันกี่ turn ส่วนอีกท่าหนึ่งที่ผมเรียนมาคือ Cross Art Burst นะครับ อันนี้เป็นการโจมตีใส่ศัตรูอย่างรุนแรงนั่นเองครับ ทีนี้ย้อนกลับมาที่ Agent Skill นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเกรดเต็มไวๆก็อัพไอ้พวกนี้ได้นะครับ พวกนี้จะทำให้เริ่มต้นมาจะมีเกรดเพิ่มเติมเลยทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะให้ดิจิมอนเราแบบเล่นง่ายๆ ก็มาด้านซ้ายครับ เพราะว่าการอัปเกรด skill ที่เป็นแผ่น disc พวกนี้จะเพิ่ม EXP ให้เราเวลาที่เราเอา monster ไปต่อสู้นั่นแหละครับ และต้องอ่านดีๆด้วยนะครับเขาเขียนไว้บอกว่า จะต้องเป็นดิจิมอนระดับไหนนะครับถึงจะได้รับผล EXP ตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครจำไม่ได้ก็เปิดหน้าจอดิจิมอนดูได้นะครับมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้เลยว่าเป็น rank ไหนอันนี้คือ Rookie ใช่ไหมตัวนี้ก็เป็น Rookie ส่วนใหญ่เป็น Rookie หมดเลยนี่หว่าที่ผมมีอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวนี้แล้วกันนี่อันนี้คือ in training ใช่ป่ะเพิ่งฟังมาจากไข่ได้ไม่นานทีนี้กลับมาที่ Agent Skill อีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอัพพวก EXP ไปแล้วนะครับมันจะมีขั้นต่อของมันด้วยอันนี้จะเป็นการเพิ่ม status ให้กับ Digimon ตาม rank นั่นเองครับถ้าอันนี้ก็จะเป็น In Training เนาะอันนี้ก็จะเป็น Rookie อันนี้เป็น Champion และอันนี้ก็จะเป็น Ultimate นั่นเองครับส่วนใน4หมวดเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม status ให้กับดิจิมอนที่มีนิสัยตามที่กำหนดนั่นเองครับยกตัวอย่างผมเล่น Wisdom เยอะกันละกันเนาะก็สามารถเลือกหมวดสุดท้ายแล้วก็อัพได้เลยอัพมาไหนก็ได้ก็จะบวกหมดเลยนะครับคือเกมเนี้ยมันมี4นิสัยใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันจะมี4นิสัยย่อยด้วยใช่ไหมครับถ้าเกิดเราอัพ skill ธรรมดาธรรมดาพวกเนี้ยมันจะมีผลกับนิสัยย่อยทั้ง4หมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกศรชี้ขึ้นแบบเนี้ยที่ใช้100แต้มในการเรียนนะครับมันจะบวกแบบเจาะจงเลยว่าเฮ้ยอันนี้ต้องเป็น strategic เท่านั้นนะถ้าอันนี้ก็คือต้องเป็น Astute เท่านั้นนะถ้าอันนี้ต้องเป็น Enlighten เท่านั้นอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก่อนจะอัพเลข100ครับมาดูก่อนว่าท่านผู้ชมใช้ดิจิมอนที่มีนิสัยแบบไหนเป็นหลักค่อยอัพกันแล้วกันเนาะแล้วแต้มพวกนี้หาไปได้ไงได้จากการเล่นตามเนื้อเรื่องนั่นเองครับทุกครั้งที่ผ่านเนื้อเรื่องจะได้รับแต้มมาใช้ในการอัปเกรดอะไรครับ และการอัปเกรดเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ agent ของเรา rank สูงขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้พอ agent ของเราขึ้นถึงเลเวล 3 เมื่อไหร่ เราจะสามารถ Evolution Digimon ของเราให้กลายเป็นร่างแชมเปี้ยนได้ครับ เดี๋ยวจัดดูเลยกันละกันสักตัวหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าใช่เกรมอนหรือเปล่าครับ ลองดูอาโกมอนเปลี่ยนร่างเป็น เกรเอ้าเฮ้ยไม่ใช่ Geo เกรมอนเศร้าเลยนึกว่าเกรมอนธรรมดาสงสัยเกรมอนธรรมดาน่าจะอยู่บรรทัดแรกสุดครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาอากูมอนตัวใหม่มาค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน ส่วนต่อมาขอพูดถึงเกมการ์ดกันแล้วกันนะครับ เมื่อท่านผู้ชมเล่นตามเนื้อเรื่องมาสักระยะหนึ่งนะครับ เราจะเจอไอเด็กคนนี้นะครับ ดูบนหัวเขาให้ดีนะครับ มันจะมีรูปโลโก้เหมือนกับดิจิมอนสมัยก่อนอยู่อะนั่นแหละเราคุยกับเขาเพื่อทำการต่อสู้กับเขาได้ เดี๋ยวเรามาดูกติกาการเล่นเลยกันแล้วกันนะครับโหรอบนี้สุ่มกันมาไม่ค่อยดีครับ มีเลข 2 เยอะอันนี้ผมเริ่มก่อนนะครับ คือผมจะพยายามเก็บการ์ดที่มีเลขเท่ากันไว้ใช้หลังๆนะครับ งั้นเดี๋ยวผมลงเลข 2 ไปก่อนกันแล้วกันเนาะ ส่วนเลขที่เห็นเนี่ยก็คือค่าพลังนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าค่าพลังของเราน้อยกว่าศัตรูก็มีโอกาสแพ้นะครับ แต่ไม่เสมอไปนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของการชนะทางแพ้ทางอยู่ด้วย ตรงนี้ก็จะเหมือนกับการต่อสู้ด้านนอกนั่นแหละครับ ก็คือถ้าเป็นวัคซีนจะชนะไวรัสเนาะ ไวรัสก็จะชนะ Data Data ก็จะชนะวัคซีนวนๆกันอยู่แค่นี้นะครับ ส่วนพวกนี้ไม่แพ้หรือว่าชนะใครเลย และตามเมื่อกี้ศัตรูเขาชนะผมใช่ไหมครับ เขาได้ลงการ์ดก่อนนะครับ และการ์ดเนี่ยไม่แพ้ทางชนะทางนะครับ นั้นผมก็ต้องหาการ์ดอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเบอร์ 4 ก็ได้ แบบนี้มีโอกาสชนะสูงครับ เพราะว่าค่าพลังผมเยอะกว่านั่นเองครับ เป็นไงยิงทีเดียวตุยไปเลยครับ และรอบนี้ผมก็จะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเพราะว่าผมชนะใช่ไหมครับ ผมจะเก็บการ์ด3ไว้ 2 ใบกันแล้วกันเนาะ ส่วนอันนี้ก็ลงไปก่อนครับ แพ้ก็ได้ชนะก็ได้ไม่เป็นไร ศัตรูลง2มาเหมือนกันครับไม่มีใครแพ้ชนะทางกันวัดดวงอย่างเดียวครับ อ้าวชนะเฉยดวงดีกว่าครับทีนี้พอเราเหลือการ์ด2ใบครับมันจะเข้าสู่ Extra Card Summon นะครับถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดที่ดาวเท่ากันหรือว่าธาตุเดียวกันอยู่ครับเราจะได้รับการ์ดที่มันดีขึ้นแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมเราได้การ์ด4ดาวมาแน่นอนนะครับและเราก็เลือกว่าเราจะลงการ์ดใบไหนซึ่งผมก็ลงอันนี้ไปเลยมีโอกาสชนะสูงมากด้วยครับเพราะว่านูเมมอนของฝั่งตรงข้ามเป็นไวรัสใช่ไหมครับแต่ผมเป็นวัคซีนก็จะมีโอกาสชนะเป็นไงยิงออกไป2ดอกเลยนะครับอันนี้ก็จะเหมือนกับการที่เราเล่นดิจิมอนสมัยก่อนเนาะใครที่จะชนะเนี่ยจะยิงพลังออกไป2ดอกแน่ๆนะครับ เอาล่ะรอบต่อมาก็เหมือนเดิมครับ Extra Card Summon ครับผมก็จะได้การ์ด4ดาวแน่นอนเห็นไหมและรอบนี้ผมก็ชนะไปอีกแบบใสๆเลยนะครับผมพอเข้าใจกติกายัง มันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราจั่วการ์ดที่ดีๆและได้เลขซ้ำกันเยอะเนี่ยโอกาสที่เราจะชนะก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย พอจบการต่อสู้แล้วเขาก็จะให้เราเลือกการ์ดเข้าสำรับนะครับในกรณีนี้ผมก็เลือก2ใบนี้ไปเลยกันแล้วกันนะครับได้4ทั้งคู่แถมขึ้น Extra ด้วยและถึงแม้ว่าเราจะชนะน้องคนนี้ไปแล้วเราก็สามารถสู้กับน้องเขาใหม่เพื่อสะสมการ์ดใหม่ๆได้อีกด้วยนะครับส่วนการ์ดเนี่ยให้ท่านผู้ชมเปิด Digivice ขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกที่ตัวละครหรือว่า agent นะครับแล้วก็เลือกเมนูที่3หรือว่าการ์ดนั่นเองนะครับผมในนี้ก็จะมีสรุปให้เราดูเลยว่าเรามีการ์ดอะไรอยู่บ้างนะครับและการ์ดใบไหนที่เราเคยเจอแต่ยังไม่มีก็จะโชว์ไว้ด้วยเช่นเดียวกันครับและนี่คือส่วนหนึ่งของเกมนี้เท่านั้นนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้แหละแต่ว่าผมเอาไว้เก็บไปเล่นตอน live stream ทีเดียวกันละกันนะครับผมงั้นก็เอาเป็นว่าก่อนจากลากันไปเราไปดูการตั้งค่ากันหน่อยดีกว่านะครับคือการตั้งค่าเนี่ยจะตั้งที่ในเกมหรือว่าก่อนจะเข้าไปเล่นในเกมก็ได้นะครับไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเท่าไหร่นะครับก็ไปดูภาษาก่อนละกันภาษาเนี่ยจะมีเสียงที่เป็นภาคญี่ปุ่นด้วยนะครับส่วนภาษาไทยก็ยังไม่มีในขณะนี้นะครับแต่ว่าผมเห็นเว็บไซต์ที่เขาทำ mod ภาษากันอ่ะเขาทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลองไปตามหาดูใน Facebook กันแล้วกันเนาะส่วนต่อมาจะเป็นการตั้งค่ากราฟิกนะครับผมก็หลักๆแล้วคือจะมีการปรับ frame rate นะครับแล้วก็คุณภาพกราฟิกเราปรับตรงนี้เลยก็ได้ครับอันนี้คือสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับใครอยากจะปรับอะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่เลยครับแต่ผมไม่เห็นพวกเทคโนโลยีที่ มันเพิ่ม frame rate อย่างเช่นพวก DLSS ในขณะนี้นะครับส่วนการตั้งค่าเมาส์คีย์บอร์ดนะครับหรือว่าการตั้งค่าปุ่มอะไรอย่างนี้ก็สามารถปรับได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันนะครับไว้เจอกันตอน live stream ครับ